สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถแม็คโครนะครับที่ หาดชะอำนะครับตอนนี้รถแม็คโครกำลังขุดอะไรอยู่สักอย่างนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับ นี่โอ้โห ขุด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 ดูนะครับซูมเข้าไปดูครับ กำลังขุดอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้ดูสิ นี่เราอยู่ที่ชะอำนะครับนี่กำลังขุดทรายอยู่นะครับเราเดิน ดูรอบๆหาดหน่อยแล้วกันนะ ไปครับ นี่ตรงนู้นก็มีแมคโครนะครับกำลังขุดทรายอยู่เหมือนกัน นะครับ โอ้เห็นไหมครับ แมคโครคันใหญ่เบิ่มเลย เพื่อนๆเห็นไหม โน่น เห็นไหม มาดูทางนี้บ้าง นี่ครับ นี่แมคโครนะครับแมคโครยี่ห้อฮิตาชิสีส้ม ครับ ดูโอ้ถอยไปแล้วครับแมคโครกำลังถอยไป ชูด ตักไปโหนี่กำลังเกียร์หน้าดินนะครับนี่ปรับพื้นที่ ให้ทะเล ดีๆนะครับ ดูโอ้ดูสิดูสิ เป็นไงเป็นไง โอ้ทะเลก็สวยสวย ตักเลยนะครับตักไป นี่เคลียร์แล้ว